ครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาคำนวณค่าไฟฟ้านะครับ เมื่อเดือนเมษาเมื่อกี้นี่ค่าไฟแพงมากนะครับ ผมก็เลยสงสัยนะครับว่ามันคำนวณยังไงนะครับ ก็เลยหาวิธีนะครับ วิธีคำนวณนะครับว่ามันคำนวณยังไงมาพร้อมทั้งเขียนโปรแกรม นะครับขึ้นมาเพื่อใช้ในการคำนวณนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ ก็เราก็ลุยกันเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับตัวโปรแกรม Excel ที่ผมเขียนขึ้นมานะครับ เขียนขึ้นมาเพื่อให้คำนวณง่ายๆ นะครับ ก็ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้คลิปนะครับ ในส่วนนี้นะครับผมเอาค่าไฟ นะครับ ที่บ้านผมเองนะครับ ว่า มันมีจำนวนใช้หน่วยเท่าไหร่แล้วนะครับ สังเกตนะครับค่าไฟประจำเดือนนะครับ อันนี้คือมิเตอร์นะครับ ถ้า1ถึง150นะคิดราคา 3.2484 หน่วยต่อบาทก็ไม่ใช่บาทต่อหน่วยนะครับลิ้นพันกันแล้ว นะครับ ถ้าใช้ตั้งแต่หน่วยที่ 151 ถึง 400 นะครับ ก็จะคิดที่ 4.2218 บาทต่อหน่วย แล้วก็มากกว่า 400 หน่วยขึ้นไปนะครับ ก็ 4.4217 นะครับ บาทต่อหน่วยนะครับ ผมก็เลยเขียนโปรแกรมขึ้นมานะครับ ในที่นี้นะครับ เพื่อ ที่จะให้ทุกท่านได้ดูไปพร้อมกัน แล้วก็ ดูค่าไฟครับตรงนี้นะครับ บิลใบเสร็จของผมเองนะครับนี่ นะครับ จดข้างหลัง 15254 นะครับ จดครั้งก่อนก็14589 นะครับ เมื่อลบกันแล้วนะครับ ได้ที่ 665 หน่วย ผมก็เอามากรอกครับ ผมก็มากรอก 665 นะครับกรอกนะครับ ตัวนี้ผมก็คิดเลยครับ หน่วยที่1ถึง150 แสดงว่ามีทั้งหมด 150 หน่วย นะครับ ที่ต้องใช้ นะครับ คิดที่ราคา 3.2484 นะครับ บาทต่อหน่วยนะครับนี่ไหมครับ ก็อันนี้จะล็อกไว้อยู่แล้วนะครับ แต่เป็น ตัวที่ คงที่นะครับ 151 ถึง 400 หน่วย แสดงว่าใช้ไปที่ นะครับ 400 ลบ 151 ได้ 250 หน่วยนะครับ ใช้ไปที่ 250 หน่วย ก็คูณด้วย 4.2218 นะครับ ต่อไปก็ 400 บาทขึ้นไปก็เอา400 หน่วยขึ้นไป <coughs> นะครับ 400 หน่วยขึ้นไปก็เอาที่หน่วยทั้งหมดลบด้วยผลรวมของ 150 บวก 250 ก็จะได้ 260 นะครับอ่ะตรงนี้ตัวอย่างการ คำนวณนะครับอ่ะเราจะใส่สูตรนะครับ ตัวนี้เอาออกด้วย นะครับหรือไม่เอาออกก็ได้นะครับ เราจะได้สอนนะครับ ตรงนี้นะครับ ราคา 3.2484 บาทต่อหน่วยก็แสดงว่าเราใช้ไป150หน่วยก็ต้องคูณกับราคาหน่วยราคาต่อหน่วยคือ 3.2484 ก็ใส่สูตรครับไปที่ช่อง F4 นะครับคลิกนะครับ แล้วกดเครื่องหมายเท่ากับครับเท่ากับ ช่อง D4 คูณกับราคาต่อหน่วยก็คือช่อง 3.248 นะครับกดคลิกซ้ายเข้าไปเลยแล้วกด Enter ครับได้แล้ว 484.26 บาทนะครับแล้วก็ขี้เกียจ เขียนสูตรอีกก็ลากเลยครับลากเลย ง่ายๆครับ ลากแล้ว ได้เท่าไหร่ครับ เห็นไหมครับ ได้แล้วทำยังไงต่อแล้วผลรวมครับ ตรงช่อง F7 ก็เขียนเครื่องหมายเท่ากับ พิมพ์คำว่า SUM นะครับ sum นะครับใส่วงเล็บเปิดเข้าไป นะครับวงเล็บเปิดเข้าไป ช่องไหนครับเราจะรวมตั้งแต่ผลไหน F4 ถึง F6 นะครับรวมเลยก็ใส่วงเล็บปิด ได้แล้วครับ 2,714 บาทเท่ากันไหมนี่ครับ จุด49อันนี้ได้จุด46นะครับ แตกต่างกันนิดเดียวนะครับ แตกต่างกันนิดเดียวเห็นไหมครับ ดูดีนะครับนี่ เห็นไหม 2,714.46 นะครับ ทีนี้เรามาดูต่อไปอีกนะครับ ตรงนี้นะครับผมเพิ่มเติมสูตรให้ลบออกก่อนนะครับเราจะ ทำ ภาษาไทยนะครับจาก ราคารวมนะครับก็ เราก็สามารถทำได้นะครับก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับนะครับเท่ากับ ที่ช่อง นี้ครับแล้วก็พิมพ์คำว่า batext b a ขึ้นแล้วนะครับ s batext นะครับ เราอยากให้มันแปลงภาษาแปลงตัวเลขให้เป็นภาษาไทยตรงช่องไหนก็กดคลิกตรงนี้ครับแล้วพิมพ์เครื่องหมาย แล้วก็ปิดวงเล็บปิด ได้แล้วครับ 2,714 บาท 46 สตางค์ นะครับได้แล้ว นี่คือค่าไฟฐานนะครับที่เราใช้ทั้งหมด665หน่วย นะครับ665หน่วย นะครับทั้งหมดนะพอคิดเป็นค่าไฟได้ 2,714 บาทนะครับจุด46อันนี้จุด49แตกต่างกันนิดเดียวนะครับ ไม่เป็นไรไม่รู้ว่าใครถูกใครผิดละครับณตอนนี้ต่อไปครับ ไปที่รวมค่าไฟทั้งหมดนะรวมค่าไฟทั้งหมดนะครับมันต้องเกิดจากผมลืมช่องตัวนี้ตอนนี้ นะครับผมขออนุญาตลบออกก่อนนะครับตรงช่องนี้ทุกช่องเลย นะครับจะได้ที่ เราจะได้ ดูไปพร้อมกัน ครับมันต้องรวม อะไร ค่าบริการ เป็น บาทนะครับ ค่าบริการนะครับ จำนวนหน่วยทั้งหมดนะครับ อันนี้แวตนะครับ การที่เราจะจ่ายค่าไฟแต่ละครั้งในแต่ละเดือนนะครับต้องจ่ายค่าไฟฐานบวกค่าบริการบวกค่า FT แล้วก็บวกแวตนะครับบวกแวตเข้าไป นะครับ แล้วก็จะเป็นเงินทั้งหมดนะครับที่เราต้องจ่ายนะครับตรง4ส่วนนี้นะครับตรง4ส่วนนี้ นะครับเราก็ไปลุยกันเลยนะครับจำนวนหน่วยไฟฟ้าทั้งหมดที่ใช้ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ขี้เกียจพิมพ์นะเมื่อกี้665ใช่ไหมครับขี้เกียจพิมพ์ก็พิมพ์สูตรเลยเท่ากับเราจะลิงก์ข้ามชีตนะครับเท่ากับ คิด วิธีไฟฟ้าฐานนะครับไปที่ อะไรนะ D3 นะครับ ได้แล้วครับ ได้ค่าก็จะลิงก์เข้ามาเลยนะขี้เกียจพิมพ์นะครับ ตรงนี้เหมือนกันขี้เกียจพิมพ์ก็เท่ากับ อะไรครับ เท่ากับไปที่ช่อง ลิงก์ข้ามชีตนะครับไปที่ ชีตวิธีการคิดไฟฟ้าฐานนะครับ นี่ ไปที่ชีตนี้ ชีตนี้เท่าไหร่เนี่ย2,700ได้แล้วครับค่าไฟฟ้าฐาน นะครับตรงช่องนี้ก็ ขี้เกียจพิมพ์อีกก็เท่ากับนะครับมันรวมค่าไฟแล้วเท่ากับช่องนี้ครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ลบออกก่อน นะครับ ต่อไปครับ ต่อไปเป็นค่าบริการนะครับค่าบริการแต่ก่อนมัน38 บาทเดี๋ยวนี้มันเท่าไหร่เนี่ย นะครับเขามาลดให้จำได้ไหมจำไม่ได้ว่ามันประกาศเดือนไหน 24.62 นะครับอันตรงนี้ล็อกนะครับ 24.62 นะครับ สามารถพิมพ์ได้เลย นะครับ ค่าบริการ 24.62 ก็มา ไม่ต้อง ใส่เครื่องหมายเท่ากับ 24 เท่ากับ ช่อง D อะไร D5 นะครับได้ 24.64 แล้ว นะครับ ต่อไปครับ ค่า FT ครับ เมื่อกี้ ค่า FT ที่ 0.9343 นะครับ บาทต่อหน่วย 0.9343 บาทต่อหน่วย นะค่า FT นะครับมีคำว่าบาทต่อหน่วยนะครับ1 บาท ขออภัย1หน่วยจะต้องจ่ายค่า FT เนี่ย 0.9343 บาทนะครับก็เกือบ1 บาทนะครับ ค่า FT นี้มันคือค่าอะไรก็คือค่าการผลิตไฟฟ้า นะครับอะไรของเขานี่แหละครับผมจำไม่ได้นะครับจำไม่ได้ นะครับแต่เป็นค่า FT ที่เขาคิดมานะครับ เมื่อเราเป็นคำว่าบาทต่อหน่วยแล้วแสดงว่า1หน่วยนี่ต้องจ่ายค่า FT นี่ 0.9343 นี่ครับ เราใช้ทั้งหมด600เท่าไหร่เนี่ย665เราก็ต้องเอาไปคูณเลยครับมาที่ช่องนี้ครับเท่ากับ 665 คูณ 0.9343 ได้แล้วครับ 621.31 นะครับ ได้เท่ากันกับนี่คิดไหมครับได้เท่ากันนะครับ พอได้เท่ากันแล้วทำยังไงต่อ นะครับ ค่าแวตครับ ค่าแวตต้องเกิดจาก ค่าไฟฟ้าฐานบวกค่าบริการบวกค่า FT นะครับ ผมพิมพ์อันนี้แล้วกันครับ ฐาน บวก บริการ บวกอะไรครับ FT เล็กก็ได้นะ ได้แล้วครับ เอา มาช่องไหนดีเอามาช่องนี้ก็ได้นะ ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้เป็น เทสี เขียวๆเทพื้นก็ได้ครับเทพื้น เท่ากับ อะไรครับเราจะรวม3ช่องนี้ครับ SUM นะครับ sum นะครับ แล้ววงเล็บเปิดแล้วก็ช่องนี้ถึงช่องนี้ครับ แล้ววงเล็บปิดได้แล้วครับ 3,360 บาทนะครับ 3,360 บาท จุด42นะครับอันนี้จุด41นะครับ แตกต่างกันนิดเดียว นะครับพอได้แล้วนะครับ พอได้ค่าไฟฟ้าฐานบวกบริการบวกค่า FT แล้ว นะครับเราต้องมาคูณ VAT เขาเท่าไหร่ครับ 7% VAT 7% นะครับตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้นะครับตรงนี้ อันนี้ VAT 7% ถ้าเขาเปลี่ยนไปใหม่เป็น 8% หรือ 10% นั้นก็แล้วแต่นะครับแต่ตอนนี้ 7% อยู่ นะครับภาษีของเรา 7% นะครับพอ VAT 7% แล้วทำไงต่อ นะครับภาษี VAT 7% ก็ได้เท่ากับ นะครับใส่สูตรเลยครับต้องเอาเงินที่เราต้องจ่ายเนี่ยคูณกับ VAT นะครับ เอาเงินที่เราต้องจ่ายก็ได้เท่ากับ เงินที่เราต้องจ่ายค่าบริการ FT แล้วก็ไฟฟ้าฐานนะครับเท่ากับช่องอะไร F2 คูณกับอะไรครับช่อง D7 นะครับหารด้วย100ก็คือ มันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับอันนี้คิดเป็น 7% นะมันจะได้แก้ไขได้ 235.23 235.23 ได้แล้วครับได้แบบ ไฟจะจ่ายทั้งหมดเท่าไหร่นะครับเท่ากับ รวมครับ SUM นะครับ SUM มาแล้วครับ ได้แล้ว 359.63 นะครับถูกต้องไหมครับอันนี้บินครับ 59.63 6.64 นะครับแตกต่างกันนิดเดียวครับเป็นสตางค์นะครับ นะเป็นสตางค์ ได้แล้วครับอยากทำเป็นตัวหนังสือใช่ไหมครับเอาช่องนี้แหละครับ นะช่องนี้มาที่ช่องนี้พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ บาร์เทคครับ BA นะครับบาร์เทคขึ้นแล้วนะครับกดคลิกนะครับ มาที่ช่องนี้ครับ แล้วก็ปลดวงเล็บปิดครับ ได้แล้วครับ 3,640 สตางค์ นะครับ แล้วแต่เราครับขยายมาก็ได้เผื่อมันยาว นะครับ ขยายอีกนิดนึง อันนี้ก็ขยายอีกนิดนึงนะครับ ได้แล้วครับ save ครับทีนี้ผมกด save ไปแล้วครับผมจะเอา ตัวนี้นะครับ ไฟล์ตัวนี้นะครับวางไว้ใต้คลิปนะครับก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้แต่สำหรับทุกท่านที่สงสัยนะครับ พูดง่ายๆก็คือเอาตัว ไฟฟ้าฐานเนี่ย การคิดไฟฟ้าเนี่ย ค่าไฟฟ้าทั้งหมดเนี่ยต้องเอาพวกนี้ไปรวมกันเห็นไหมครับ เนี่ย เอามารวมกันเนี่ยค่าไฟฟ้าฐานเนี่ย2,700บวกค่าบริการ2,700บวกค่าบริการบวกค่า FT นะครับซึ่งเป็นบาทต่อหน่วยนะครับมาบวกกับ VAT อีกครับรวมเป็น 3,500 ครับซึ่งทุกเดือนก็จะจ่ายอยู่ประมาณ 2,000 กว่าๆ 2,000 ต้น แต่เดือนนี้ตกไปที่เดือนเมษาที่แล้วตกไปที่ 3,595 บาท นะครับก็ เป็นเพราะเหตุด้วยประการฉะนี้นะครับ ที่แพงขึ้นก็สังเกตครับนี่ สังเกตนะครับค่าไฟฟ้าประจำเดือนมกราคมถึงเมษาเนี่ยครับเขาให้ ราคาต่อหน่วยมาอยู่แล้วนะครับ ถ้า1ถึง150หน่วยเราคิดที่เขาคิดที่ 3.2 นะครับถ้าใช้ไม่เกินเนี่ยเราก็จ่ายถูกอยู่แล้วครับ ใช้ไม่เกิน150เนี่ย ยังไงมันก็อยู่ที่ประมาณไม่เกิน487บาทอยู่แล้วนะครับอันนี้มันเป็นราคาที่ปกตินะครับเห็นไหมครับ ราคาที่ล็อกอยู่แล้วนะครับ ถ้าใช้ นะครับ หน่วยที่151ถึง400หน่วยอีกนะครับ มันก็ได้เท่าไหร่ ได้ที่1,055 บาทนะครับ ในตัวนี้ นะครับ ผมก็ ที่ผมเอาตัวนี้มา ใส่นะครับมาใส่ เพราะว่า มันเต็มครับมันเกินครับมันเกิน400 หน่วยอยู่แล้วนะครับผมก็เลยล็อกไว้ที่150 150เลยกับ250เลย นะครับสำหรับ ทุกท่านที่สงสัยเราก็สอบถามกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่รับชมรับฟัง นะครับก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปครับ นะครับ